ถ้าดาบเดียวมันตัดสินทุกอย่างได้ใครจะยืนอยู่เป็นคนสุดท้าย เคนชินฮิมุระปะทะ โรโรโนอาโซโลศึกแห่งดาบในตำนานเริ่มเดี๋ยวนี้ ถ้าเข้ามาดูแล้วชอบ ฝากกดติดตามและกด subscribe ให้ด้วยนะครับ ไปชมกันเลย เคนชินฮิมุระบาโตไซผู้สังหาร อดีตนักฆ่าผู้ไร้ความปราณี ที่หันหลังให้กับเลือดและการฆ่าแต่ฝีมือยังคงเฉียบคมเกินมนุษย์ เชี่ยวชาญฮิเทน มิซึรุงิ วิชาดาบความเร็วเหนือตา ชิชิ โอโทงิริ ฟันเร็วจบศึกในพริบตา ปรัชญาไม่ฆ่า คือการจำกัดตัวเองแต่เมื่อไหร่ที่เขาทิ้งมัน เคนชินคือ เครื่องจักรสังหารที่แท้จริง โรโรโนอา โซโลนักดาบสามดาบแห่งกลุ่มหมวกฟาง ชายผู้ฝึกฝนด้วยความทรมานเพื่อจะเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลก ใช้สไตล์สามดาบสุดโหดรุนแรง ทะลุแม้กระทั่งเหล็ก มีฮาคิทั้งสองแบบ ทั้งฮาคิสังเกตและฮาคิเกราะ ฟันคิง ระดับผู้บัญชาการจักรพรรดิได้อย่างขาดลอย ถ้าพูดถึงพละกำลังและความอึดโซโลเกินมนุษย์ไปไกลแล้ว ข้อมูลวิเคราะห์เชิงลึก ความเร็ว ปะทะ พลังดิบ เคนชินอาจฟันได้ก่อนโซโลขยับแต่จะทะลุฮาคิเกราะของโซโลได้หรือไม่ เทคนิค ปะทะ ความอึด โซโลอึดระดับแทงสิบทีไม่ล้ม เคนชินต้องใช้ ดาบสังหาร ไม่ใช่ดาบสัน ถ้าจะล้มเขา หากเป็นการสู้จนกว่าจะยืนไม่ไหว โซโลชนะในเกมยืดเยื้อ แต่ถ้าเคนชินใช้ความเร็วสังหารแบบบัตโตสายตั้งแต่ต้น โซโลอาจล้มก่อนจะได้ชักดาบที่ สาม ด้วยซ้ำ สรุปผลแบบกลางๆ เป็นธรรม ห้าสิบทับห้าสิบ ถ้าเป็นศึกดวลเร็ว เคนชินมีโอกาสจบศึกในหนึ่งกระบวนท่า แต่หากโซโลประคองร่างได้เกิน สาม นาทีความแข็งแกร่งระดับสัตว์ประหลาดจะพาเขาชนะ ศึกนี้ไม่มีใครธรรมดา มีแต่คนที่พร้อมแลกชีวิตด้วยดาบ นี่คือสนามของยอดนักรบในตำนาน ถ้าคุณอยากเห็นศึกสุดมันแบบนี้ทุกสัปดาห์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง แล้วเจอกันใน Mythic Story by Arigato.
Dried out tears of sorrow.